วันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องของเรา ขาตั้งกล้องที่ถูกที่สุดในสามโลก ก็จะประมาณนี้ เราสั่งมาจาก Lazada ก็จะเป็นขาแบบนี้ ราคาถูกสุดๆในสามโลก ก็จะมีที่ใส่กล้องตรงนี้คือที่ใส่กล้อง ที่ใส่ที่ใส่โทรศัพท์ตรงนี้ที่ใส่โทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะหมุนออกได้แต่ว่าประกอบไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะหมุนออกได้ ตรงนี้ก็คือที่ปรับ ปรับขึ้นปรับลง ตรงนี้ก็จะถอดออกได้ แต่ว่าประกอบไว้แล้ว ก็จะมีขาประมาณนี้ ขาประมาณนี้จากขาประมาณนี้ แล้วมันก็จะยืดออกได้ด้วย ส่วนรวมก็จะประมาณนี้ ชุบชุบขาตั้งกล้องของเรา สั่งจาก Lazada สุกถูกสุดในสามโลก ขาตั้งกล้องก็จะยืดตรงนี้ออกได้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ล็อกตรงนี้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ขาตั้งกล้องของเราดูความสูง ความสูงก็จะถอดตรงนี้ออกได้อีก ตรงขา ขาก็จะยืดออกได้นี่สามระดับ เราก็จะกดตรงขามัน ก็ดึงออกมา ชึบ แล้วก็ล็อกไว้ชึบชึบสูงใช้ได้ สูงพอใช้ได้ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องของเราก็จะสูงประมาณนี้ สั่งจาก Lazada ราคาไม่แพง ราคาไม่ถึงร้อย ขาตั้งกล้องราคาไม่ถึงร้อย ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ลูกชิ้นปลา ผักมาเป็นสวน
ที่ปลอดสารพิษ
อร่อยสุดในสามโลก